English on Tour ร่วม on tour โดย m i X The Next Peak
เชื่อเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยต้องมีเพื่อนซี้ที่แค่มองตาก็รู้ใจจะเรื่องไหนๆเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันในบททุกอย่างนะคะ วันนี้มีสำนวนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับคำนี้มาฝากกันค่ะ เคยได้ยินสำนวนนี้ไหมคะ See eye to eye eye to eye ตาต่อตา ฟันต่อฟัน เฮ้ย อย่าเพิ่งคิดว่าจะต้องไปไฟกันนะคะ ไม่เลยค่ะ จริงๆ สำนวนนี้แปลว่าเห็นพ้องต้องกัน เหมือนฉันกับเธอไง มองตาก็รู้ใจ We see eye to eye we see eye to eye ก็คือเราเนี่ยเห็นอะไรก็ตรงกันในหมดซะทุกอย่างบอกแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าคิดไม่เหมือนกันขึ้นมาเนี่ย You don't see eye to eye with me. You don't see eye to eye with me. เธอไม่เห็นด้วยกับฉัน คิดไม่เหมือนกันเลยเนี่ย อะไรนะ เลิกงานแล้วจะไปช้อปปิ้งเหรอ โอ้ยได้สิเห็นด้วยสุดๆ ไปช็อปกับเพื่อนสาวก่อนนะคะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ m i X The Next Peak และโครงการละไมหทัยราษฎร์ 39 ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ